เก็บมาใส่ไว้ทางไหน
ขี่ม้าเด้อนี่
เว้ย มาเว้าเป็นตาแซ่บนี่โอ้สวยเดี๋ยวแป๊บนึง ถ่ายดอกมันก่อนว้ายดอก เออมันมีน้ำถ้าว่าไปเก็บโลดอย่าแม่ประโยชน์อีหยังแน่
หาผักเนาะเฮาเนาะ
เปิดเบิ่งใน Google
ตลกฟังอะ
หูแต่ว่าเขาอัน ไปเยอะดูเขาสิว่าติเนาะ
แจ้งเขา
ข้างโรงเรียนเด้อจ้ะนี่
ห้ามเห็นว่า
แจ้งเขาว่ามันเป็นอิหยังเกาะอิหยังเกาะ
ต้น สาธารณะโอ้พกมีดพุ่นเด้อนี่ว่าแต่สิได้เข้าป่า มึงก่อนมันเป็นไงวะ อ้าวคือก็ยังกินกันแซว
ไก่ที่ยังไงแต่ถ้าเอางอๆนะงอๆอย่างหย่อนงอๆอุ้ยขี้ม้าไงไปเบิ่งสงาไม่เหี้ยแล้วมันนั่น
ทดลองทั้งนั้นเลยคลิปใดก็มีแต่ทดลองเลยอะ
ไหน
ที่ว่า
ก็สิขี่ต้นไม้ตัว
เหี้ย
เก็บทั้งต้นไม้หายเสียงต้นแถวต้นนี้เขาเอาต้นนั้น <laughs> ให้เบิ่งว่าต้นไหนมันหลาย
หมดเลยบ่ซั่น
นั่นไอ้เหลืองๆแม่นหมดตอนนั้นพุ่นแม่นสุดๆนี่ถ้าว่าเก็บต้นนี้ดีกว่า
นะ
นี่สิต้นนั้นต้นนั้นต่ำดี
เขาให้เก็บบ่เยอะ
สวัสดีจ้า วันนี้สิพาไปเก็บผักกุ่ม ลบรถเขาก่อนเดี๋ยวมันสิเห็นป้ายทะเบียนรถเพิ่น อ้าวคือหลายแท้ อุ้ยงามแท้หงา
นี่บอก
เออ
มันคือดอกไม้แฮะ
คือเนาะ เอาคือสวยแท้ล่ะ
ผักหรือดอกไม้
ผักกุ่มเอา
เก็บไหมทั้งงาน
เก็บแล้วบอก
เก็บโลด เด็ดเอาเด็ดดีๆอย่าไปหักงาเขา เอาไปทอดใส่ไข่ เขาเอาไปดองก็ได้เด้เนาะเห็นเขาว่าว่า
เก็บมาใส่ไว้ทางไหน
ขี่ม้าเด้อนี่
เว้ย นี่ๆโอ้สวยเดี๋ยวแป๊บนะ ถ่ายดอกมันก่อนว้ายดอกเมเปิล เขาว่าอันหน่วยมันก็กินได้เด้
นน
หายเบิ่งเนี่ย
อุ้ยขี้หมา
เอาคือสวยแท้
สงานเขาเหยียบขี้หมา
โอ้ยงามงาม
ไปเหยียบ
ไปเหยียบดิไหน
ทั้งเอาไปเหยียบ
นี่ดิ เขานั่นแหละ
ไหนเยอะ
เหม็นอ่ะ
เดี๋ยวไปขึ้นรถแม่เด้อ
นี่ <laughs> วัฒนเหยียบ ไม่ใช่ว่าเกือบเหยียบ
แม่ให้ย่างกลับบ้านเด้อ
ถ้าเกิดเหม็นนั่นแหละแสดงว่าใช่เลย
มื้อนั้นเด้พากันไปเมือง
เต็มต้นอยู่พี่น้องจ๋าพุ่นน่ะ
ไปทุกวัน
งามคัก
งานดอก
เออมันมีน้ำแต่ว่ามันบ่เป็นหยังเขาว่า
ก็แล้วมันเหม็น ไปเอาไปยังกิน
เอาไปทอดใส่ไข่ก็ได้
หาไปลวก
แล้วก็ไปลวก
เอาทำไงเก็บมันเหรอ
ลวกกินกับน้ำพริกก็ได้
เขาก็เก็บไว้สั่นๆ
เขาเก็บแบบเอนั่นแหละ
เก็บไว้ใส่แม่
เขาว่ามีวิตามินก็เก็บ
แม่เก็บยังไง
เก็บแบบในรถ
เก็บจะได้ก็เก็บโลดอย่าไป
เก็บเพื่อทำงานทุกวัน
หัก
นี่เก็บสิก็ได้
เออนะเก็บกันแหละ
ไม่ยากเห็นหนา
แล้วมันก็ปล้นทิ้งก็สิค่ะเขาไปให้เราเก็บอะ
แม่นเบิ่งเนี่ย
ตดได้บ่
โอ้คือได้หลายแท้
เก็บเพื่อทำงาน
ดอกเมเปิลอัน มันเป็นอีหยังนั่นอันใบมันเขาว่าใบมันก็กินได้เด้
งานผักกระเด้าดอกผักกระเด้า
งามเนาะ
สะเดาพันได้ออกเลยเอ๊ะ
สะเดาพันได้ออก กินนั่นผักกุ่มไปก่อน
แกงส้มไหมเขาว่า
เออเขาว่าไปแกงส้ม มีประโยชน์เด้อจ้าแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามีประโยชน์อีหยังแน่
สรรหา ฮะ สรรหาผักเนาะเฮาเนาะ
เปิดเบิ่งใน Google อยู่มื้อเช้านี่ลืม เดี๋ยวสิไปเขียนไว้ใต้คลิปให้ดอกว่า เขามีประโยชน์อีหยังแน่คุณอีหยังเขาเอิ้นว่าหยังก็
สรรพคุณ
สรรพคุณ เขามีสรรพคุณอีหยังแน่นะจ๊ะเนาะเดี๋ยวสิไปเขียนใต้คลิปให้เบิ่งเนาะจ้ะ
เอาหลอนเลยงานหนึ่งก็จะหลอนก็ไง
หูแต่ว่าเขาอัน เอาไปเฮ็ดผักสมบ่เอาไปดองเนาะ
ไม่ลองเอาไปลองให้สุ่มดู
เอาเฮ็ดก็เฮ็ดได้ว่า
เฮ็ดตัวที
เห็นเขาเปิดในคลิปเฮ็ดอยู่ โอ้ยงามอ่ะ
เขาโทรแจ้งอันนั้นอะ
พร้อมอยู่
แจ้งข้อมูลมาจับค่ะ
ไปเยอะดูเขาสิว่าติเนาะ
แจ้งข้อพอชน
โอ้ยฉันขอ
คนไทยอีกแล้ว
แถวนี้
ให้ฉันขอเก็บไปกินนะ
ไม่ดอก
เก็บดีๆไม่ต้องไปหักวะติ
ไม่ได้หัก
เห็นอยู่
แค่ยุงมาเฉย
มันก็มาเป็นอิหยังกับป่าสงวนเลยที่เขาจับนั่นเขาห้ามเป็นสาธารณะนี่แหละ
อันนี้สาธารณะโอ้ยพกมีดพุ่นเด้อนี่ว่าแต่สิได้เข้าป่า
จับบ่ยากดอกเขาหา
งามเนาะ
ผู้ใหญ่แนมหน้าเขาอยู่
ไม่หยังอะไร
บ่เอาไปหลายดอกมันนี่สิเอาไปจักหน่อยนึงพอได้
บ่ไร
ลองซิมเบิ่งเดี๋ยวดมมันก่อนมันเป็นไงวะ
ก็หอมนะ
อ่ะคือหอมว่ะหงา เนาะ กินมันออกหอมๆเด้อจ้ะ
ไก่ๆนี่ก็ว่าเก็บอะไรห้าก็ได้ นี่ไหม
สวยงาม
มันมีเกสรกินได้อยู่บ่
มีเกสรกินได้พวกเขาก็ยังกินกันแซว
ไก่กินมันเลย
เฮ็ดแล้วก็กินคือเก่าแหละ
อันไหนบ่ลองก็ต้องลอง
เว้ยหัน
เฮาปีนี้เราได้ผักหลายอย่าง
กล่องมาบอก
ได้ผักหลายอย่างได้เลื่อน
เลยเดะ
เหลือผักลับโอ้ผักลับก็ได้กินแล้ว
แล้วถ้าอันงอๆนะงอๆอย่างที่หยอดงอๆไหม
ผักบุ้งเท่าไหร่ได้
ผักบุ้งแต่ไปกินของพี่เอก เอาคือเห็นหน้าเอก
ไหนเห็นบ่เห็นมาอย่างไรอะไรแม่ไม่ต้องมาเมา
เออเห็นไปเถอะ หน้าสวยๆก็ออกกล้องแน่
เสื้อได้ลูกเขย
หาได้ลูกเคยใน YouTube
เขียนใต้เมนต์คอมเมนต์ว่า
เขียนใต้คอมเมนต์ไว้พร้อม
ลูก <laughs> ไผอยากเป็นลูกเขย
รับสมัครลูกเขย บ่ให้เบิ่งไกลๆได้สิกองลงมาก่อนพี่น้อง
เยอะแยะลูกคุยแต่สิเอานี่
โอ้
เลือกอยู่เนาะทำไง
ย บ่แม่นเหยียบอีกแล้วบ่เอ้ให้
หัวฟังเลย
อยู่ตรงไหน
เลือกอยู่บ่
เลือกอยู่
โอ้ยนี่พี่น้องจ๋างามหลายเบิ่งเนี่ย
อย่าบักขี้เหล้าหลายเด้อ
มาขมิ้นแล้ว
เหลืองเออเฮอเต็มต้นอยู่
อย่าบักขี้เหล้าหลายเด้อ
อันนี้ครั้งแรกเด้อจ้านี่ครั้งแรกว่าทันได้เคยลองกินเบิ่งสิลองเอาไปกิน
แต่บัก
มาขมิ้นแล้วทำไงฮะ
เบิ่ง หมู่เฮามีแต่ทดลองทั้งนั้นเลยคลิปใดก็มีแต่ทดลองเลยอะ
อู้ขี่ม้าหลายไว้เบิ่งสนามมันเหี้ยแล้วมันนั่น
ไหนทางก็เห็นอยู่
ท่านแห้งๆนี่ไหมคือหลายขี่ม้าไหม
หอมๆอ่ะเขา
เขาว่าเขาเหยียบไปนิดนึง
พามาย่างไง อู้อย่าเว้าดังหลายมันออกคลิป
ไม่ได้เก็บข้างล่าง
เดี๋ยวอัน คนเขาเบิ่งอันเขาสิหัวเราะ
เขาสิคิดดี
เขาสิขี้เดียด เขาสิว่าพากันไปเก็บผักหยังอันมีแต่ขี้หมาสิว่า
เขาสิขี้
ต้นไม้ตัว
เก็บทั้งต้นไม้เด้อจ้าแต่ว่าอัน
ใต้ต้นไม้
ซุ่ม